นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการบำรุงรักษา เทคนิคการขับขี่ หรือแนะนำการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ยังคงมีการส่งต่อกันในโซเชียลอยู่บ่อยครั้งนะครับ ถ้าเป็นวิธีการที่ดีมีประโยชน์ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ แต่ว่าข้อมูลเท็จ บิดเบือน หรือข้อมูลที่ไม่ได้บอกรายละเอียดให้ชัดเจน ก็อาจทำให้เกิดผลเสียต่อรถยนต์ของเราได้นะครับ ซึ่งควรตรวจสอบให้มั่นใจ ก่อนจะเชื่อหรือก่อนจะแชร์ครับ วันนี้เรามาดูข้อควรรู้ในการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์กันครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นี้ จากข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ที่มีให้เลือกต่อไปนี้ คุณผู้ชมอยากรู้ข้อมูลหัวข้อไหนมากที่สุดครับ และคำถามถัดไป ข่าวปลอมข้อมูลเท็จเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณผู้ชมโดนหลอกมากที่สุดคืออะไรครับ ร่วมตอบคำถามไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ต่อไปนี้คือข้อควรรู้ในการตรวจสอบและพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ หนึ่ง ข้อมูลที่ส่งต่อกันอาจใช้ไม่ได้กับรถยนต์ทุกคัน แม้รถยนต์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีลักษณะเครื่องยนต์โดยรวมไม่แตกต่างกัน แต่ในรายละเอียดแล้วไม่ได้แปลว่าข้อมูลเรื่องหนึ่งจะสามารถนำมาปรับใช้กับรถทุกคันทุกยี่ห้อนะครับ ข้อมูลบางอันอาจเป็นข้อความเก่าที่ไม่สามารถนำมาใช้กับรถในปัจจุบันได้ เพราะได้มีการพัฒนาเครื่องยนต์ไปแล้ว อย่างเช่นข้อมูลที่บอกว่าไม่ควรใช้เกียร์ดีในการขับลงเขาในรถรุ่นใหม่ๆ อาจใช้ลงเขาได้นะครับ เพราะมีการพัฒนาระบบช่วยลดเพิ่มเกียร์ไว้แล้วเป็นต้น นอกจากนี้บางข้อมูลก็แปลมาจากต่างประเทศ ซึ่งตัวแปรด้านสภาพอากาศของไทยกับต่างประเทศนั้นไม่เหมือนกัน อาจทำให้ผลที่ได้แตกต่างกันไปด้วย เช่นคำแนะนำในการใช้น้ำยาหล่อเย็นเป็นต้น สอง หลายข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ควรตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ คลิปแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับรถหลายๆ ครั้งอาจจำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญในการนำไปปฏิบัติ และตรวจสอบว่าจริงหรือไม่ เช่นการตั้งข้อสังเกตความผิดปกติของรถว่ามีควันขาวออกมา ว่าน่าจะเกิดจากระบบวาล์วเป็นการสันนิษฐานเท่านั้น ต้องตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาสาเหตุจากเบาไปหาหนัก ไม่เช่นนั้นการทำตามวิธีที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เครื่องยนต์เสียหายมากกว่าเดิม สาม ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงก็อาจมีผลกระทบต่อเครื่องยนต์ได้ แม้ข้อมูลที่ส่งต่อกันจะเป็นข้อเท็จจริง แต่บางครั้งไม่ได้บอกถึงผลกระทบที่รอบด้านของวิธีนั้นๆไว้นะครับ เช่นการขับรถด้วยวิธีนี้อาจทำให้ขับได้อย่างปลอดภัยก็จริง แต่ก็อาจสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนในระยะยาว หรือเทคนิคการซ่อมอุปกรณ์บางอย่างทำให้ปลอดภัยจริง แต่ก็อาจจะทำให้ชิ้นส่วนอื่นๆเสียหายโดยที่เราไม่รู้ครับ สี่ คู่มือประจำรถเป็นสิ่งที่ใช้ช่วยตรวจสอบได้ครับ คู่มือประจำรถและคู่มือการบำรุงรักษารถยนต์ คือคู่มือเบื้องต้นที่ผลิตโดยผู้ผลิตรถยนต์ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้รถยนต์อย่างครบถ้วน เป็นการทำความรู้จักรถยนต์ของเราที่ดีที่สุดครับ สามารถใช้อ้างอิงประกอบการดูแลรักษารถยนต์ด้วยตนเองได้ ดังนั้นเมื่อพบข้อมูลที่เกี่ยวกับการดูแลรักษารถ ลองตรวจสอบจากคู่มือประจำรถของเราว่าไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ ก่อนจะเชื่อและทำตามนะครับ ทั้งนี้ในปัจจุบันข้อมูลหรือคู่มือเกี่ยวกับรถยนต์แต่ละรุ่นนั้น มีการเผยแพร่อย่างมากมายบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ทักษะของ Fact Checker หรือนักค้นหาข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง ได้จากแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือเว็บไซต์ทางการได้ครับ และวันนี้เราก็ได้ข้อควรรู้ในการตรวจสอบและพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ไปแล้วนะครับ การตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้าน ทั้งประโยชน์และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้ ให้แน่ใจก่อนทำตามหรือส่งต่อ จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยได้ทั้งต่อตัวเราและผู้อื่นนะครับ คุณผู้ชมที่ได้ตอบคำถามกับเราในช่วงต้นรายการ สามารถดูคำตอบของผู้ชมท่านอื่นได้จาก คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเราผ่านหน้าจอและออนไลน์ กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะส่งข้อมูลครั้งต่อไป ขอให้ตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นข้อเท็จจริงก่อนส่งนะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม